สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงผนัง ก่อนจะเป็นผนังสถาปัตย์ภายในผนังอินทีเรียต่างๆเนี่ย เราต้องเรียนรู้ผนังก่อสร้างนะคะ หรือผนังก่อนั่นเองนะคะ วัสดุของผนังก่อนะคะ ก็คือตัวนี้เรียกว่าอิฐมวลเบานะคะ อิฐมวลเบาเป็นที่นิยมมากนะคะ คุณสมบัติดี ราคาไม่แพง แล้วก็ก่อสร้างได้รวดเร็วนะคะ ถัดมานะคะจะเรียกว่าอิฐบล็อก อิฐบล็อก ตัวนี้ใช้มานานมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างราคาถูกเนาะ สามารถใช้ได้ทั่วไปเลยค่ะ ถัดมาตัวนี้ตัวใหม่ก็ใหม่นานแล้วค่ะนะคะ เรียกว่าอิฐทนไฟนะคะ หรืออิฐกันไฟมีหลายขนาดนะคะ ความหนาหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็ลักษณะรูปแบบก็มีหลากหลายเช่นกันนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้เรียกว่า อิฐมอญนะคะ หรือบางคนจะเรียกว่าอิฐแดงก็ได้จะมีขนาดเล็กกว่านะคะ ก็นิยมใช้เหมือนกันนะคะ ค่ะ หลังจากรู้เรื่องวัสดุก่อหรือตัวอิฐก่อไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างหลักของผนังนะคะ ว่าถ้าเราไปทำอินทีเรียหรือทำสถาปัตยกรรมภายในต่อ โครงสร้างพวกนี้เนี่ยจะทำให้โครงสร้างตู้ อื่นๆของเราเนี่ยแข็งแรงไปด้วยนะคะ นั่นคือเรียกว่าเสาเอ็นนะคะ และคานทับหลังนะคะ ลำดับแรกนะคะที่เรียกว่าเสาเอ็น เสาเอ็นคือง่ายๆเลยคือการเป็นแนวตั้งนะคะ ก็คือมีโครงสร้างของเหล็กนะคะ เหล็กอยู่ข้างในนะคะ ที่อยู่ระหว่างงานก่อนะคะ ทุกระยะ 2 เมตร 2 เมตร 50 นะคะ และส่วนที่2นะคะ เรียกว่าทับหลังนะคะ ทับหลังก็คือเป็นแนวนอนนะคะ เป็นแนวนอน ซึ่งแนวนอนระยะความสูงห่างกันนะคะ ทุกประมาณเมตร50หรือ 2 เมตรนะคะ แล้วแต่พื้นที่แล้วก็โครงสร้างข้างใน รวมถึงขนาดเหล็กที่อยู่ด้านในด้วยค่ะ นอกเหนือจากเสาเอ็นและคานทับหลังนะคะ ที่กล่าวมาที่ผนังยังอยู่ที่งานประตูนะคะ วงกบประตูวงกบหน้าต่างด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งอลูมิเนียมหรือไม้ เพราะว่าจะเพิ่มความแข็งแรงนะคะ ของงานก่อสร้าง มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าเรามีโครงสร้างเสาเอ็นและคานทับหลังแบบภาพนะคะ โอกาสนะคะที่จะเกิด รอยแคร็กรอยร้าวของมุมวงกบประตู มุมวงกบหน้าต่างอาจจะเกิดน้อยลงนะคะ เพราะว่าโครงสร้างของเราค่อนข้างแข็งแรง เราไม่ได้มีแค่งานก่ออิฐนะคะ แล้วก็ขึ้นวงกบขึ้น ประตูขึ้นหน้าต่างเลยนะคะ จะเป็นข้อดีมากเลยค่ะ ค่ะ และอย่างน้อยตอนที่เราไปทำงานอินทีเรียต่อนะคะ งานผนังส่วนนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรง พร้อมที่จะทำงาน built-in ต่อได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าโครงสร้างด้านในแข็งแรงนะคะ งานอินทีเรียสถาปัตยกรรมภายในก็แข็งแรงตามไปด้วยหลังจากนี้นะคะ วิธีการของการเทคานทับหลังก็คือเรามีตัวโครงสร้างเหล็กนะคะ แล้วก็ตีไม้แบบนะคะ แล้วก็เทคอนกรีตลงไปนะคะ ค่ะ จากพื้นที่หน้างานนะคะ จะเห็นว่าก่อนที่จะใส่วงกบประตูหน้าต่างนั้นก็ต้องมีเสาเอ็นนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง การเข้าตรวจสอบหน้างานนะคะ นอกจากตรวจงานระบบอื่นๆนะคะ เราจะต้องตรวจสอบพวกงานคานทับหลังนะคะ พวกเสาเอ็นต่างๆนะคะ เพราะมันส่งผลถึงงานสถาปัตยกรรมภายในต่อไปหลังจากนี้นะคะ ค่ะ การเข้าตรวจสอบหน้างานก็ตั้งแต่งานก่ออิฐนะคะ เรียบร้อยไหมนะคะ ผนังไม่ล้มนะคะ แล้วก็งานระบบอื่นๆที่กำลังเดินนะคะ ก็สำคัญที่แจ้งไปแล้วนะคะว่างานที่สำคัญนะคะ คืองานเสาเอ็นนะคะ งานทับหลังนี่คือส่งผลถึงเราเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเขาไม่ได้ทำตรงนี้เราก็มีโอกาสของงานผนังเราจะแคร็กจะร้าวนะคะ ถ้าเราจะกรุวอลเปเปอร์หรือทำอะไรต่อจากผนังเนี้ยก็ค่อนข้างยากถ้าไม่แข็งแรง เดี๋ยวเราไปดูหน้างานจริงกันนะคะว่า มีการทำ คานทับหลังกับเสาเอ็นไว้ไหมนะคะ เป็นหน้างานของคุณนานากับคุณดักค่ะ
อันนี้คือโครงสร้างผนังนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันว่า เวลางานก่อผนัง อันนี้เรียกว่าผนังเบา ก่อผนังเบาจะต้องมีตัวทับหลัง ทุกระยะ 2 เมตรนะคะ 2 เมตรหรือ 2 เมตร 50 แล้วก็ผนังนะคะ ในระยะห่างประมาณ 2-3 เมตร ก็จะมีเรียกว่าเสาเอ็น ตัวนี้จะเป็นเสาเอ็น ซึ่งจะไม่ก่อยาวตลอดแนวนะคะ จะต้องมีเสาเอ็นเนาะ แล้วก็เรียกว่าทับหลังก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นทับหลังแล้วก็เสาเอ็นนะคะ กลับมาดูที่ โครงสร้างผนัง ตรงที่เป็นหน้าต่างนะคะ หน้าต่างจะไม่ก่อผนังชิดวงกบเลย ที่ จะมีเสาเอ็นตัวนี้เพิ่มขึ้นนะคะ จะเป็นเสาเอ็นก็คือตัวเหล็กนะคะ เหล็ก ปูนแล้วก็หินเนาะ แล้วก็จะต้องมีทับหลังเหนือหน้าต่างด้วย การที่มีทับหลังเหนือหน้าต่างทำให้แข็งแรงขึ้นนะคะ
และส่วนผนังอิฐแดงหรืออิฐมอญเนี่ยค่ะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ต้องมีคานทับหลังเหมือนกันตามภาพนะคะ
ในตัวอย่างผนังหนึ่งนะคะอันนี้เห็นชัดเจน มีที่เรียกว่าเสาเอ็น ตัวนี้เสาเอ็นเนาะ แล้วก็ทับหลังเหนือหน้าต่างล่างหน้าต่างนะคะ แล้วก็เสาเอ็นตัวนี้หน้าต่างเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะคะ ในลำดับถัดไปก็จะเป็นงานฉาบนะคะงาน ต่อไป ลักษณะประตูสองหลังนี้เหมือนกันนะคะอันนี้ผนังก่ออิฐเนาะ อิฐมอญอันนี้เป็นผนังอิฐมวลเบานะคะ วิธีการก็คือสูงขึ้นประมาณ 2 เมตรนะคะ ก็จะมีทับหลัง
มาดูโครงสร้างเพื่องานลิฟต์ภายในบ้านกันค่ะ
เพิ่มเติมนะคะ ไซต์ที่มีงานลิฟต์นะคะ จะ provide พื้นก็คือจะทำ ระบบพื้นชั้น2ไว้เป็นช่องลิฟต์เลยนะคะ ส่วนชั้นพื้นข้างล่างก็จะลดลงดับลงไปอีก 50 เซนนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ทำเผื่อ ส่วนข้างบนไม่จำเป็นจะต้องทำขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าปัจจุบันลิฟต์บ้านไม่จำเป็นต้องขึ้นไปอยู่ถึงอีกชั้นหนึ่งได้ เพราะเป็นลิฟต์ตัวเล็ก เป็นลิฟต์บ้านนะคะ อันนี้ก็ต้องโทรไว้เรียบร้อย
ท้ายสุดนะความสำคัญของโครงสร้างผนังของงานก่อสร้างนะคะ
ค่อนข้างสำคัญกับงานสถาปัตยกรรมภายในหรืองานตกแต่งภายในนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเข้าหน้างานต่อจากนี้นะคะ ฉะนั้นความแข็งแรงของผนังค่อนข้างสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการทำ ตู้ built-in ต่อหรือมีงานกรุผนังต่อนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ โดยข้อสรุปไม่ว่าจะเป็นงานก่อผนังอิฐบล็อก อิฐมอญ อิฐแดง หรืออิฐทนไฟต่างๆ ก็สำคัญที่สุดควรจะต้องตรวจสอบเรื่องเสาเอ็นนะคะ คานทับหลังตามระยะและตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในปัจจุบันเป็นความโชคดีแล้วก็ ทันสมัยมาก เรามีตัวคานทับหลังมีเสาเอ็นสำเร็จรูปแล้วหน้างานบางทีอาจจะไม่ต้องหล่อกับที่ก็ได้นะคะ ก็ตรวจสอบดูขนาดนะคะ แล้วก็ ความแข็งแรงให้เหมาะสมกับพื้นที่เราเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ที่เหลือหน้างานก็เป็นการตรวจสอบของงานสถาปัตยกรรมภายในต่อไปนะคะ ค่ะ หวังว่านะคะคลิปสั้นๆนี้จะมีประโยชน์นะคะ ต่อผู้ที่สนใจทั่วไปนะคะ ก็ให้ตรวจสอบนะคะ ดูความแข็งแรงนะคะ ตามที่แจ้งไปเลยนะคะว่า หลังจากการทำงานโครงสร้างนี้แล้วมันจะส่งผลต่อโครงสร้างอื่นๆต่อไปด้วยค่ะ